พันยี่สิบสาม และเป็นตัวแทนของจังหวัดสระบุรี เข้าสู่เวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม เป็นคนแรกและจังหวัดแรกนั่นเองครับ
เอาละครับ เราจะเริ่มทำการประกาศจากรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ กันก่อนครับ และรองชนะเลิศอันดับ สี่ Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ เอส บี อาร์ เอส บี อาร์ ศูนย์แปด ชนทิชาแก้วบุตรดีครับ
และในโอกาสนี้ครับผมขอเชิญคุณอุ๋มอิ๋มพิมพ์ชนกปาดาฉัตรเมืองปากมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบหก ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ และขอเรียนเชิญนะครับอีกครั้งนะครับสำหรับคุณอุ๋มอิ๋มพิมพ์ชนกปาดาฉัตรเมืองปากมิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบหก ให้เกียรติในการมอบรางวัลกับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สี่ มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ
ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับกับ เอส บี อาร์ ศูนย์แปด ชนทิชาแก้วบุตรดี รองชนะเลิศอันดับ สี่ Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ
และแน่นอนครับว่าสำหรับตำแหน่งนี้นะครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งครับ พร้อมด้วยนะครับรางวัลเงินสดมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ช่อดอกไม้จากร้านเชอร์ดีไซน์ และนอกเหนือจากนี้ครับ
รวมถึง Trophy Lady Torch Miss Grand ด้วยนะครับ
และที่สำคัญนะครับรองชนะเลิศอันดับที่สี่จะได้รับนะครับรางวัลจากสุชาดารีสอร์ทพูลวิลล่าสามวันสองคืนมูลค่า สองหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผลิตภัณฑ์นะครับและ gift set จากสปอนเซอร์ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญได้บันทึกภาพแห่งความประทับใจร่วมกันนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ ผ่านไปแล้ว หนึ่งตำแหน่งด้วยกันครับ นั่นคือรองชนะเลิศอันดับ สี่ Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม เอส บี อาร์ ศูนย์แปด ชนทิชา แก้วบุตรดี
และไปต่อกันที่ตำแหน่งต่อไปกับรองอันดับสาม Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ และสำหรับ รองชนะเลิศอันดับสาม Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ เอส บี อาร์ สามแปด มินตราสัพพนเสวี และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณนิดกิตพรทิพย์สุข มิสแกรนด์สระบุรี สองพันสิบเก้า ให้เกียรติในการมอบรางวัลเรียนเชิญครับ
ต้อนรับ เข้าสู่ครอบครัว มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทุกตำแหน่งนั้นมีความสำคัญ และเป็นจังหวัดแรกที่เปิดศักราชในการประกวด เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ซึ่งอีกสักครู่เราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าตัวแทนจากจังหวัดสระบุรีนั้นจะเป็นใคร
ครับผมและที่สำคัญนะครับสำหรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งครับเงินสดมูลค่า สองหมื่น บาท ช่อดอกไม้จากร้านเชอร์ดีไซน์ Trophy Lady Trust ครับและที่สำคัญนะครับจะได้รับเป็น gift set และผลิตภัณฑ์จากสปอนเซอร์ต่างๆอีกมากมายพร้อมด้วยนะครับรางวัลจากสุชาดารีสอร์ทพูลวิลล่าสามวันสองคืนมูลค่า สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไปลุ้นกันต่อนะครับ ในลำดับต่อจากนี้ครับ ผมจะทำการประกาศ รองชนะเลิศอันดับสอง Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม และรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ เอส บี อาร์ เอส บี อาร์ หนึ่งเจ็ด ศรีสวรรค์สุขีวัฒน์ กมนะครับ
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณฟ้ากนกพรคดีวงศ์ครับมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบ ในการมอบรางวัลครับเรียนเชิญครับ
ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนั้นนะครับ แน่นอนครับว่าจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่ง เงินสด สามหมื่น บาทครับ ช่อดอกไม้จากเชอร์ดีไซน์ รวมถึง Trophy Lady Torch Miss Grand ด้วยครับ ขอแสดงความยินดีครับ รวมถึง gift set และผลิตภัณฑ์จากสปอนเซอร์อีกมากมาย รวมมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทครับ
พร้อมด้วยนะครับเป็นที่พักนะครับพูลวิลล่าสามวันสองคืนนะครับจากสุชาดารีสอร์ทมูลค่า สองหมื่นสี่พัน บาทครับ
ขอแสดงความยินดีครับ ขอบคุณผู้มอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และตอนนี้ครับผมขอเชิญสองคนสุดท้ายตรงกลางเวทีเลยนะครับนั่นก็คือ เอส บี อาร์ สิบ วาเนซ่าเวงและ เอส บี อาร์ ยี่สิบ อินทิราทิพย์มีสินครับ
ผมมั่นใจว่านี่คือช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดในค่ำคืนนี้ นี่คือช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยจะได้ลุ้น และได้ทราบว่าสาวงามทั้งสองท่านนี้ใครกันครับ ที่จะเป็นผู้ครอบครองมงกุฎ Bloom with Grace Crown และเป็น Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ
และสำหรับรายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปนะครับคือเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์สระบุรี สอง พันยี่สิบสาม และจะเป็นตัวแทนคนแรกนะครับ ของจังหวัดสระบุรีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ก้าวเข้าสู่เวที Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ครับ
นั่นหมายความว่าอีกหนึ่งท่านที่เราไม่ได้ประกาศนั้นจะเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโดยอัตโนมัติ นี่คือช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอย นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดกาล
และ Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ได้แก่ S B R หนึ่งศูนย์ Grand Angel
ขอแสดงความยินดีครับ นั่นหมายความว่า เอส บี อาร์ สองศูนย์ อินทิราทิพย์มีสุข ได้เป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ คุณมอร์ฟีน วัชรินทร์อุ่นคงคำนะครับในการมอบตำแหน่ง Miss Grand สระบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับ
ยินดีด้วยนะครับ เธอจะได้รับมอบสายสะพายประจำตำแหน่ง มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบสาม รวมถึงมงกุฎเกียรติยศ Blue with Crest Crown
และเธอจะทำหน้าที่ตัวแทนของจังหวัดสระบุรีนะครับในการประกวดบนเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ต่อไปนั่นเองครับ
ขอแสดงความยินดีครับ